โอเคครับก็นะครับกราบสวัสดีนะทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับอ่า Arena Breakout นะครับแล้วก็เล่นในเป็นปืน อืม ปืนแก๊ปนะครับ เอ็ม สามศูนย์ศูนย์ นะครับ เอ็ม สามร้อย นั่นแหละ นะมันเขียนไว้นะผมก็เลยรู้เนี่ยมันเขียนไว้ โอเค แก๊ปเนี่ยผมก็จะแต่งเป็น scope เนี่ยนะครับ scope เก้าพัน บาท จริงๆอาจจะ หนึ่งหมื่น ก็ได้นะโอเคแล้วก็มี เนี่ย ไม่เชิงเก็บเสียงหรอกครับมันก็ได้ยินเสียงอยู่โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นในนะครับโหมดเนี่ยครับ โหมดธรรมดานะครับโอเคพื้นที่ไร่เลยนะครับผมจะวิ่งเก็บของนะครับทุกคน โอเค เจอกันในเกมนะครับเดี๋ยวเอาเพื่อนออกด้วยนะครับมันเกะกะ เพราะว่าเราไม่ทันเพื่อนนะครับเวลาแบบเพื่อนวิ่งเก็บของแบบพวกวัยรุ่นจีนแม่งวิ่งเร็วชิบหายเลยโอเค โอเคครับกำลังเข้าเกมเลยนะครับทุกคน มาละโอ้โหควงไปทีนึง <laughs> เวลาเอียงมันทำไมเป็นแบบนี้วะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ เอียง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  <laughs> ปืนบักหรือเปล่าวะ บนนะบน อันนี้ทิ้งไปแล้วครับเฮ้ย โอ้ย ก็นึกว่าจะมี สองหมื่นออก ฮึบ เอ้าข้างหน้าเลย เรียบร้อย ลากหัวคมแค่นั้นแหละ ข้างหน้าอีกเหรอ ข้างบน ชิวๆครับ กระเป๋าบอทก็เอามาเลยครับทุกคน แม่ครบ ครบเครื่องเลยว่ะ ลูกซองอยากได้พอดีเลย ข้างบนก็ปล่อยมันไปนะครับทุกคน ตรงนี้ค้นหรือยังวะ ยังไม่ค้นนะครับ โอเค ฟังก็ชิวๆครับ เว้ย ได้อยู่ เกิดเจอกุญแจพวกหนึ่งแสนนะทุกคนอ่าพื้นที่ไร่ก็ออกหนึ่งแสนเยอะอยู่ มีเสียงข้างล่างนะ เฮ้ยอันนี้สามพันนะไม่ใช่น้อยนะทุกคนถึงจะเป็นของแบบพวกสีขาวเถอะมันเป็นแบบสามพันบาทเลย ครับเดี๋ยวผมพาไปเอากระสุนต่อนะกระสุนก็อยู่ตรงบอดเลยนะทุกคน ไม่ยิงเลยวะ ฮะบอด อ่ะคนต่อเลยทุกคน อุ้ยมือไปโดนมือโดนไม้ครับ สีม่วงมาไหมสีม่วงไม่มาเลยไม่เอา ไม่โดน ลูกสองครับ โอเคครับย้ายที่เลยนะทุกคน แล้วก็จะฟาร์มช้าๆเลยเกมนี้ก็ชิวๆเลย ไม่เจอของดีเลยว่ะ งั้นผมจะไปข้อมาต่อเลยนะทุกคน ไม่ได้เอาน้ำมาว่ะวิ่งช้า ปืนอะไรวะ เกาะไม่โหลดว่ะ ขอให้ปืนดีๆค้นนานๆปืนดีๆโอ้โหโอเคเลย ปืนดีอย่างนี้ ต้องเล่นสักหน่อยอึ๊บ ชึบ โอ้ มันต้องยิงขาอย่างเดียวเนี่ย ไม่มีคนนะ ขนต่อทุกคน ได้ปืนดีมาหนึ่งอัน สวยเอาไว้เปิดไอ เอาไว้เปิดไอสามพันหนีนะครับ แถวโมเตล เฮ้ยมีเสียงยิง ไม่รู้ยิงเราหรือเปล่า น่าจะไม่นะครับ ไม่ได้ยิงเรานะครับ เป็น คนมา ข้างล่างนะครับ สวย แค่นั้นแหละ หมวกดีด้วย เกาะธรรมดาวะ อืม เซตบอทเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเอามาดีอยู่นะทุกคน โอเค เฮ้ย สวย เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้เกมหน้า เอ้ย ข้างหลังยิง มีคนเปิดยังวะ มีคนเปิดแล้ว โอเค เงียบอย่างนี้เช็คดีๆนะครับ ของดีหรือเปล่า โอ้โห อันนี้มีราคาไว้ หมื่นหนึ่ง มีราคาครับ จริงๆเขาขายหมื่นสองนะครับ มีคนหรือเปล่า ซิกแซกไว้รอ ไม่มีวะ ไปไหนวะ สี่พัน ดีครับ ตรงเงินเขาเปิดไปแล้วนะ เฮ้ย อันนี้ก็ดีเลยนะ ตรงเงินเขาเปิดไปแล้ววะ ตรงนี้ก็เปิดไปแล้วไม่ทันครับ ไม่น่าทัน ไม่น่าทันว่ะ โอ้ มีเสียงไหมวะ เอ ออกไปแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ใจ ใจ ไม่เจอว่ะ ไม่เจอจริงนะเนี่ย พอดีเลยครับ มีสามพันนะครับ ตรงนี้ออกสามพันได้นะ แหมมีคนมาฟาร์มก่อนเรานะครับทุกคน ไม่ได้ฟาร์มเลย ยัดเงินไปแล้วครับทุกคน แต่ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคน ตอนนี้จนนะครับก็เลยมาฟาร์มเงินออกแค่ เก้าหมื่นสามพัน ครับโอเค เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปเลยครับทุกคน โอเคมาละควงอีกเช่นเคย ควงปืน รู้สึกว่าตรงนี้นะครับ มันน่าจะมีของดีข้างในนะครับเดี๋ยววิ่งไปเก็บก่อนนะครับ แล้วผมก็เอาน้ำมาด้วยนะครับนี่ เอาไว้วิ่งนะครับเอาไว้เผื่อตอนวิ่ง วิ่งเวลาเหนื่อยก็วิ่งต่อนะครับ ผมว่าผมต้องวิ่งไปโมเตลแล้วครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นลูกซองนะครับ ระเบิดควันโอ้โห ป่ะ ปิดไว้ครับเพื่อความเนียน แล้วผมก็ขอขึ้นไปเอาปืนข้างบนด้วยนะครับเผื่อมี เตรียมตัวบวก บอทเต็มเลย เฮ้ย สวย มาก่อนนะครับทุกคน สวย ลูกซองนี้ดีกว่านะครับ มีอีกตัวเหรอ แค่นั้นแหละ เฮ้ย ทำไมลูกซองเสียงเบาจังอะ ฮะ ลูกซองเสียงเบาจัง แต่งอะไรไปเนี่ย อ๋อเสียงบั๊ก ว่าอยู่ กระสุนนี้นัดละสิบแมว เอานี่กับอันนี้มาแล้วก็ เราจะทำการพักเฮ้ย มาดิ มาดิ เอ้า ฝากไว้ก่อนเถอะกันเกย์ห้าห้าห้า หุย สายย่องนี่หว่า ดู รู้สึกว่ากระสุนเขาจะมีเยอะกว่านะครับเขาเขาเลยชนะไป แม่ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับทุกคน เกมที่สาม โอ้ยเสียงหายเสียงหาย เสียงหายเสียงหายเสียงหาย ไปไหนละ <laughs> มันโยนโยนระเบิดไฟใส่เว้ย สงสัยเขาจะไม่อยากเจอว่ะ เอ้า ตายไฟตัวเอง <laughs> ไอ้ชิบหายตายไฟตัวเอง ใช่ไหม หรือใครฆ่าไหมเนี่ย โอ้ยเชียดีมึงโง่ไป <laughs> ตายไฟตัวเอง โหแก๊ป โมซิน ตายไฟตัวเองใช่ไหม เอ้าใช้โมซินกำจัด ชิบหายแล้วไง ชิบหาย กูว่าไอ้นี่แน่นอนเนี่ย เอ้า เฮ้ย มึงแม่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ ปืนฟอร์ มึงไม่ มึงไปเอามาจากไหน ปืนฟอร์ ลากหัวกูแป๊บเดียวตาย โอเค กูยอม มา ตานี้ผมเอาฟอร์มาเล่นนะ เอาฟอร์มาเล่นบ้างแค่นั้นแหละ ฟอร์แบบธรรมดา ฟอร์บอท กระสุนเขียว แค่นั้นแหละ ไม่มี น่าจะอยู่ข้างนอกกันนะครับ ขอค้นก่อนแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย หมื่นห้า สวย ถือว่ากำไรอยู่ มีเสียงเข้ามาในห้องแล้ว คุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทุกคน เฮ้ย ยุ่ง ยุ่งจริงเว้ย ยุ่งจริงเว้ย แค่นั้นแหละ แหม เอาปืนดีมาฝากซะด้วย แต่ว่าคนใช้กระจอกไปหน่อยก็เลยโดนผมยึดนะครับ ปืนดีอยู่ เฮ้ย เอาดี ตัวส่งยาไว้ตัวนี้ โอเค ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ เดี๋ยวไปดูด้านบนนะครับ เดี๋ยวไปเปิดเซฟต่อเลย เท่าไหร่อะ ไม่รู้ สองหมื่นหารหกเท่าไหร่วะ เฮ้ย เชี่ยแล้ว แค่นั้นแหละ อยู่ข้างล่างนะครับ บอท แค่นั้นแหละ ตัวนึง เราต้องเก็บกระสุนตลอดเลยนะครับ เพราะว่ากระเป๋ามันเต็ม ตัวแฝงวะ โอ้ย ไอชิบหาย ว่าจะเล่นสักหน่อย กาดกูตายเกือบตายเลย โอ้โห เถื่อนไปไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้ว คนจริงคนจริง คนจริงคนจริง ตาย แค่นั้นแหละ เฮ้ย เฮ้ย ได้ของดีครับทุกคน มาครับ เปิดแล้วครับทุกคน แล้วก็รอสักครู่ครับ เหมือนจะถอดสโคปมาแล้วนะ เนี่ย โห ปืนโคตรเท่เลยฟอร์ อีกสิบวิ สิบสาม จริงๆยิงไปก็เจาะใครไม่ได้นะ โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็นะครับอย่าลืมนะกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมก็เลยมาหาลงนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ตายไปสองรอบแล้วก็ออกได้สองรอบนะครับก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะครับโอเค